นี่วีจะคิดว่าไอ้หนูนั่นจะฆ่ายูริเซนได้จริงเหรอ
One can only hope.
คนเดียวที่หวังได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อเกมเมอร์ครับ
But for now, we have a more
แต่ว่าตอนนี้เรามีงานสำคัญ
pressing engagement.
ที่ต้องไปจัดการซะก่อนนี่เราจะเริ่ม part นี้ด้วยการเล่น V นะครับ โอเค part ที่ 4 นะ ไปเริ่มภารกิจเลยครับ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรทั้งนั้นเนาะ
We've a minor errand before we meet Urizen.
เรา มีเรื่องที่ต้องสะสางก่อนไปเจอยูนิเซน มาแล้วครับพร้อมเสือดำเปรมชัยนี่ปีศาจมาแล้วนะครับโอ้อัจฉริยะกล่าวว่าจงเตรียมพร้อมใครนะเชอรี่ใช่ไหมวีข้ามาถึงตอนนี้เจ้าอ่อนแอมากตอนนี้เจ้าตายได้ง่ายๆเลยนะเขาบอกว่าโอเคนะถ้าจะหนีการหนีมันไม่แย่ถ้าเจ้าไม่ ไหว
He who desires but act not breeds pestilence.
ผู้เปี่ยมด้วยความ อยากได้ใช้เพียงลมปาก คือกาฝากแห่งโรคร้าย
So it is written.
มันเขียนเอาไว้อย่างนี้ โอเคเชคสเปียร์จำที่พูดเอาไว้นะ เราจะต้องรอด รีบจัดการมันให้ไวเพราะข้าไม่ได้ใช้โล ข้าจะคอยระวังหลังเพราะถ้าตายมันจะสิ้นหวัง คืออะไรอะไฉโล ปล่อยให้น้องแมวแสนซนของเราจัดการพวกมันครับ โอเค จัดการเลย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  โอเคครับแล้วก็วีก็เข้าไป ลุมถึงแบบนี้ครับ เราจะต้องให้พี่เสือกับพี่นกของเราเนี่ยจัดการพวกปีศาจแล้วเราต้องเข้าไปลาดปีศาจอย่างนี้นะครับ วีไม่สามารถต่อสู้ได้เองนะครับอันนี้บอกก่อนนะ ทำได้แค่ลาดปีศาจนะครับ โอเคโดยรวมก็สนุกนะฮะสำหรับผมนะ ดู แล้วก็ แต่ต้องอย่างนี้ครับรวมกันเป็นทีมเวิร์คครับ
Pinned to the wall.
โอ้ดู อย่างนี้น่าจะได้แล้วแล้วก็นี่ไง
Slice it.
ทางไปต่อเปิดแล้วครับผม ไปวิ่งไปเลย พยายามสังเกตรอบๆด้วยนะครับว่าเผื่อจะมีของให้เราเก็บเนาะ จริงๆผมชอบเนโรมากกว่าคือการไปฟันเองอะครับอันนี้มันต้องควบคุมทั้งเสือทั้งนกนะครับ แล้วเราสู้เองไม่ได้อ่อนแอมากนะครับตอนนี้ ไม่มีอะไรไปต่อ มองให้ดีครับเผื่อเราตกหล่นตรงไหนไปบ้างนะครับ ในนี้ก็จะมีของให้เราเก็บ นะครับ เดี๋ยว อ๋อนี่ไงแม่เจอแล้วครับ มา ตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร งั้นก็ไปต่อเลยครับ เข้าคัตซีนครับ ไอ้ค้างคาวผีมาอีกแล้วครับ โอ้โหดู นี่ครับเสือดำเปรมชัยกับพี่นกเรานะ สู้ครับ โอ้โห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  นี่วาร์ปเข้าไปตีอย่างนี้ก็ได้ นี่มาสิครับ เรียกว่าวาร์ปไปปิดฉากได้ด้วยนะครับ ทางเปิดอีกแล้ว ลุยครับผมมีอะไรให้เก็บอีกไหม ไม่มีก็ไปต่อนะฮะ เขาทำฉากสวยนะ
Descend it is.
โอเคเดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างแต่ก่อนไปก็
Rise.
เปิดทางก่อน
Pierce through.
น่าจะมีของให้เก็บนะครับ โอ้เต็มเลย
Pin 'em to the wall.
โอ้โหดูดิ
At your pleasure. Slice.
เลดโอ๊ตเต็มเลยครับ ต้นนี้ต้นใหญ่มากอ่ะ
Pin 'em to the wall.
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เรียบร้อย เก็บหมดแล้ว กลับมาทางเดิมครับแล้วก็ลงไปข้างล่าง นี่ดีดนิ้วครับ โอเคโอ้โห สุดยอดเราเรียกโกเลมออกมาป่ะวะ นี่ไง
Gouge 'em.
เรียกโกเลมออกมาครับ หนึ่ง โอ้โหตายไปหนึ่งแล้ว สองโอเค โอ้โห ยังเหลือ3ตัวครับ นี่มา3
Return it to the underworld. At your pleasure. Gouge 'em.
โอ้โห มากันเยอะเลยครับตอนนี้ ดูดิ
Die.
เฮ้ยได้แล้ว
Rest.
นี่ โยมทูตระวัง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 
Pin 'em to the wall.
ดูครับ สุดยอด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 
Gouge 'em.
ตีมันลูกตีมันลูกตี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 
The end.
หนึ่งตัวเสร็จสองตัว เฮ้ย เหนื่อย โอเคเก็บของให้เรียบร้อยนะครับ ไป ขึ้นสะพานครับ สะพานนี้ก็ดูยังไง พี่ลึกชอบกลเนาะ มีก้อนโลหิตอยู่นะครับ ไปเราไปทำลาย โลหิตนะครับ
This bridge looks unstable.
สะพานนี้ดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยใช่
I need you.
โอเคโอเคโอเค เรียบร้อย เข้าคัตซีนอย่าบอกนะว่าสะพานจะหัก ใช่ครับสะพานพัง แล้วทำไงน่ะโอ้โหดู วิ่ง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  ให้พี่นกช่วยครับ เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยนะเล่นเกมนี้ โอเค มุ่งหน้าต่อนะครับหนทางอีกยาวไกลนะ ข้างหน้ามีตัวอ่อนนะครับให้เก็บ ด้วย
I will not allow him to gain any more power.
ฉันไม่ ปล่อยให้เขามีพลังมากไปกว่านี้หรอก
Rise.
เยี่ยม ได้ตัวอ่อนมาแล้วโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Pierce through.
แหม โอ้ระวัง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 
Die.
นี่ไงเสร็จไปหนึ่งดิ
Pierce through.
หมดไหม หมดครับผม โอเคมีของให้เก็บก็ต้องดูให้ดีนะครับ ไหนดูสิ มีอะไรไหมนี่ไง คิตตันสีขาวนะครับ ขบวนนี้มี เยี่ยม เก็บให้หมดเนาะ ตรงนี้มีอีก หุยเงินมี 69,000 แล้วอะครับเงินมีเยอะนะทำไปเล่นไป เอาไปอัปเกรดเนโรนะครับ เดี๋ยวอันไหนที่วีซื้อได้ผมก็จะซื้อนะ เอาล่ะจุดสำคัญอยู่ตรงนี้เลยล่ะมันมีทางลับนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มา เกิดออกมา เลย
It's your turn. Now get to work. Awaken.
นี่ไงล่ะ จัดการมันลูกพ่อ นี่เสร็จไปยิงมันยิงมันยิงมัน โอ้โหดูโอ้โหดูดิ จัดการจัดการจัดการไป โอเค หมดไงหมดไหม เฮ้ย ไอกิโต้คู่กิโต้คู่ใจเย็นโอ้ยโอ้ย โยมทูตเสร็จไปหนึ่งแล้วครับ
Slice
อือหือ
the wall.
โอ้โหดูดิครับลุมถึงไปเลยลุมไปเลยลุมไปเลย นี่ไงล่ะปิดฉากเข้าไปครับ โอ้ โหมันถึกมากเลยอ่ะไอกิโต้คู่อ่ะ
At your pleasure.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาหาเราครับ หลบดิหลบดิ
To the
เหลือหนึ่ง
Pierce
เรียบร้อยครับ ทางเปิดแล้วแต่ว่าอย่าเพิ่งไปนะ เพราะมันมีทางลับอยู่ข้างบนนี้ครับนี่เห็นปะ ผนึกสีม่วงอยู่ข้างบนบัโช เฮ้ยผมจะเก็บไอ้นั่นยังไงวะ อ๋อต้องขึ้นไปข้างบน
Human blood is the source of his strength.
เรื่อง มนุษย์คือขุมพลังแห่งความแข็งแกร่งของเขา ต้องขัดขวางไม่ให้เขาได้มันไป
Cut off his supply.
เขาในที่นี้คือยูนิเซนนะครับ เก็บของให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันมาโผล่ทางนี้วะ อ๋อ นี่ไงตัวอ่อนอีกตัวหนึ่ง อย่าบอกว่ามีศัตรูอีกนะ โอเคไม่มีครับ ยังเก็บไม่หมดนะอยู่ข้างบนมันมีข้างบนด้วยโอเค ต้องอย่างนี้สิ ขึ้นบันไดไปเลย ข้างบนนี้มีคิตตันนะครับสีน้ำเงินน่าจะมีนะเมื่อกี้เห็นแสงอยู่ สีขาวนี่ไงเจอแล้วนะครับ ชิ้นส่วนผนึกสีน้ำเงินนะครับเศษผนึกเวทมนต์สีฟ้าจากการตกผนึกของพลังชีวิตรวบรวมให้ครบ4ชิ้นเพื่อสร้างคริสตัลที่ใช้เพิ่มความยาวของหลอดเลือดนะครับ เฮ้ยผมได้แล้วเหรอ โอ้ my god ครบ4แล้วครับ อะไรจะโชคดีปานนี้ครับ หมดแล้วใช่ไหม ถ้าหมดแล้วก็ลงไปเลย วิว หมดแล้วนะครับไปเลย ข้างหน้าอีก ตรงนี้ โอ้ยไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขออีกที นี่ไงล่ะ อันนี้ถึงไหมนะ ถึงด้วยโอเค ข้างหน้ามีมอนเกิดแล้วครับปีศาจเกิดแล้วเกิดแล้วหรอ เติบมันลูกมันลูกเติบมัน นี่ไงเราก็ปิดฉาก เฮ้ยผมเริ่มคุ้นชินแล้วเว้ยกับการเล่นวีครับ โอ้ มาแกมาแก อีโต้คู่ พยายามจัดการไปทีละตัวนะครับ แจ๋ว หุยหุยมันมาแล้ว นี่ไงล่ะมันต้องงี้ โอ้โห ลุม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  ลุมไปเลยลูกลุมไปเลยลุมไปเลย เอาละขังคาวเหรอฮะ เสร็จโกสิแบบนี้ครับผม หมดไหมหมดไหม หมดแล้วก็ไปต่อ โอ้โหไม่เสียเลือดเลยครับ หุย ไม่ถึงไม่เป็นไร โอเคมีทางไปทางนี้เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนนะครับ ทางนี้ต้องใช้ตัวอ่อนเนาะ ฝังตัวอ่อนเข้าไปเลย แสดงว่าในภาคนี้เราสามารถเล่นทั้งเนโรแล้วก็วีได้นะครับเลย บอกเลยว่าหลากหลาย นะครับ เข้ามาแล้วใช่ไหม เดินไปเก็บก่อนแล้วก็ตัวอ่อนตรงนี้ครับเอ๊ะ นี่ โอ้ยได้เงินเยอะเลยอะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเกรด V ทีหลังนะครับผม ในนี้มีอะไรนะ โอ้ย เลดโอฟเต็มไปหมดเลย สวยงามครับโอ้โหโอ้โห ฟาร์มแหล่งฟาร์มชั้นดีครับ มีอะไร อีกไหม ไม่มีหรอ ผมขึ้นไปได้ไหมโอเค อ๋อนี่ไงขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ยมีภารกิจลับด้วยให้ทำอะไรอะ่ะ เก็บผนึกสีแดงให้หมดครับ เก็บอ่ะลองดูไหมภารกิจลับลองดูหน่อยนะ ลองดูไม่เสียหายครับ ถ้าไม่ผ่านก็ค่อยมาทำวันหลังแล้วกัน โอ้โห ผนึกสีแดงต้องเก็บให้หมดเหรอ ชิบหายแล้ว ไอเรื่องเก็บของโอ้โหดูดิ30 วิ โอ้ย มันจะเก็บหมดไหมเนี่ยดูดิโอ้โหดู โอ้ย ตรงไหนอีก9 10 11นะครับ12มันอยู่ไหนอ่ะ13 13อ่ะโอ้โหยากอ่ะผมว่านี้ยาก เฮ้ย ยากอะ เก็บไปได้เท่าไหร่เอง ขออีกทีนึงได้ไหม ถ้าไม่ผ่านก็เดี๋ยวไม่ทำแล้ว ผมว่าอันนี้ยาก ผมไม่มีเร่งความเร็วด้วย30 ชิ้น อ๋อ อันนี้เหลือ20 ชิ้น โอเค เมื่อกี้เหมือนมันให้เราเก็บ30 ชิ้นเว้ย ยาก เหมือนเดิม วิ่งวนเก็บไปเงี้ย เอ้ย อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ทางนี้ มา เฮ้ย12แล้วครับ12แล้ว อยู่ไหน13โอ้โห ได้แค่15อันเนี่ย ไม่ถึง20ได้แค่15อีกทีได้ไหม เผื่อมันให้ลดลงไง ถ้ามันให้เก็บ10ชิ้นอะ ชนะเลย ได้เลย อ๋อ มันให้20ชิ้น มันให้แค่20ชิ้นครับ เมื่อกี้ผมเก็บไป15โห มา ไหน ตรงไหนอีก ตรงนี้เหรอ มา ใกล้แล้ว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  นี่ไง14หาไม่เจอ โอ้ย ได้แค่15เองอ่ะ ไม่ทำแล้ว ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บบันหลังนะครับ เฮ้ย เสียดาย ไป กลับ ถ้ามันให้เราเก็บสัก15ก็ยังดีเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม ทีนี้ก็น่าจะเก็บหมดแล้ว เจอ monster อีกแล้วเหรอฮะ นี่ไงล่ะ นี่ไง เสร็จโก โอ้ สบาย สบาย นะครับ โอเค ผนึกสีขาวครับ เฮ้ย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 โอ้โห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  มาอีกอะมากันอีกอะ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพี่น้อง พี่น้องทั้งหลายอุ้ยยัง โอ้โหดู เอาละตัวที่หนึ่งครับ เนี่ย
Gouge
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย แป๊บนึงนะ โดดหลบก่อน
Gouge.
มาตัวที่สอง
Peace.
โอ้โหโอ้ย
Gouge. At your pleasure.
อ่ะตัวที่สาม
Me.
เหลือตัวที่สี่ครับ
Wall.
ผมกดทั้งคลิกซ้ายคลิกขวา
At your pleasure. Pierce.
เฮ้ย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 
Pin to the wall.
โอเคตัวที่ห้าครับผม
Pierce through.
ตัวที่ โอ้เดี๋ยวเอามาเอามา เอามาเอามา นี่ล่ะตัวที่หก
To the Gouge.
แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผม ประตูเปิดแล้วข้างหน้าก็คือบอสแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าเราสังเกตว่ามันมีตู้โทรศัพท์อยู่ก็คือ ใกล้จะถึงบอสให้เราเตรียมตัวเนาะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะซื้ออะไรให้วีได้มั่งนะครับ วีกับเนโรใช้กระเป๋าเดียวกันนะ
I wonder if I can reach that wall.
จะซื้ออะไรก็ระมัดระวังนะครับแต่จริงแล้ว ผมว่าเรา ไปใช้กับเนโรก็ได้ครับ เพราะว่า วีก็โอเคอ่ะ อัญเชิญ สัตว์อสูรได้ทั้ง3ตัวนะ หยอดเหรียญอีกแล้วทุกคน
Come meet me.
มาเจอฉันหน่อยฉันอยู่ที่รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเราอยู่นั่นแหละฉันเห็นนายแล้วกำลังบึ่งไป หามันเห็นเราได้ไงวะ โอ้โห อาเจ๊ขับมาแต่ไกล หล่นมาแล้วครับ โอ้โหยังไงเนี่ย อ่ะ สงสัยต้องช่วยหน่อยครับ นี่ไงล่ะ โอ้โหทำให้ลงอย่างปลอดภัยครับผม เฮ้ย วุ่นวายจริงๆ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ โอ้โหเฮ้ยเราซื้อ skill ได้แล้ว item ก็ซื้อได้แต่ว่าซื้อ skill ดีกว่านะครับ ของนี้เรายังไม่ได้แต่งเติม V เลยความสามารถเหรอ Quick Play คืออะไรอ่ะขอเข้าไปดูนะ Quick Play ก็คืออ๋อ อย่างนี้นี่เอง โปรโมชั่นคืออะไรวะ 20,000 แพงแพง เฮ้ยเอาแค่ quick play ก่อนก็ได้ 4,500แล้วก็มาที่ ไม้เท้าครับ โหไม้เท้า 50,000 ป้าตาย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะกิฟฟอนก็คือพี่นกเราใช่ไหม เรียนรู้สายฟ้า สายฟ้าเหรออุ้ย สายฟ้านี่ไง โอเคอันนี้น่าลองครับ เราซื้อ skill ติดตัวไว้ให้ทั้งกิฟฟอนนะแล้วก็ชาโดครับพี่เสือเรา พี่เสือ combo เหรอ โอ้โห เดี๋ยวเนี่ย อ๋อ คลิกซ้ายคลิกซ้ายเว้นแล้วก็คลิกซ้ายรัวๆเอานี้ก่อน อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้มันน่าจะกดยากหน่อย 5,000 กดค้างที่พื้น อันนี้ 12,000 เลยนะ เดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกันครับ Nightmare Nightmare คือ โอ้อะไรวะเนี่ย 9,000 เนี่ย อ๋อพี่หุ่นเอ้ยไม่ใช่พี่โกเลม โอ้โหใจเย็นครับไว้ก่อนไว้ก่อน ประมาณนี้ก่อนนะครับเงินเหลือ 69,000 พร้อมที่จะลุยกับบอสกันมานานแล้วครับบอสอยู่ข้างหน้านะทุกคน วิ่งเข้าไปเลย โอ้โห เฮ้ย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 ใจเย็นก่อน นี่เจ้าหลบข้าเหรอเจ้าหลบข้างั้นหรือ นิ่งฮอกข้าไม่ชอบหน้ามันเลย เจ้าหนอนแมลงข้ารู้จักเจ้างั้นเหรอ มันก็แค่เยลลี่นุ่มนิ่มอย่าไปสนใจมันเลยวีเสียเวลาเปล่าๆมันห่างไกลจากไกฟอสไม่ได้ด้วยซ้ำไอ้นี่มันกาฝากชัดๆนี่เจ้าดูถูกข้าเหรอโอ้โอ พวกเจ้าดูถูกข้าเหมือนนันได้ยินนะแล้วมันก็โกรธแล้วนะครับ ข้าจะฆ่าพวกเจ้า ว่าไงนะ
Not in this lifetime.
เอาไว้ชาติหน้านะ
As the air to a bird,
ดังพื้นฟ้าและ วิหก
or the sea to a
ดังอุทกและฝูงปลา
so is contempt
ดวงตาเจ้ามืดบอดเหมือนกบในกะลายังไงล่ะ
to the contemptible.
โอ้โหเท่จริงๆไว้วี โอเคเจ้าควบคุมปีศาจแต่เจ้าเป็นมนุษย์นะเฮ้ย วีเป็นมนุษย์ครับผม ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยนึกว่าวีเป็นปีศาจ
Fool would
หากคนโง่กล้ายอมรับในความเขาเขาจะกลายเป็นปราชญ์ในสักวันหนึ่งนะครับ นี่ล่ะเสร็จไปหนึ่งหัวครับ หมายความว่าอย่าได้คิดมากไอ้โง่โอ้โห ด่าได้แสบจริงๆครับพี่นกเรา มา อ่ะเสร็จโกไปอีกหนึ่งหัวครับผม เหมือนยามาตาโนะโอโรจิเลยวะ ระวังระวังระวัง นี่ไงล่ะไอ้โง่นี่มันจะหนีจากการทำตัวเป็นสูงส่งกระชากมาให้ตกลงมาที่พื้นครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคลุมถึงมันลุมถึงมันโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย โอ้ย
At your pleasure.
นี่ยิงครับยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยยิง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 เลย แม้แต่น้องแมวยักษ์ของเรายังรู้เลยว่าหัวแกมีแต่ขี้เลื่อยโอ้โหอุ้ยโอ้โห หลบไม่ทัน หุบปากเจ้านกและก็เจ้าแมวนะครับ แมวตรงไหน มันคือเสือดำเปรมชัยเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันคือเสือดำเปรมชัยครับหลบได้หลบได้
Here,
นี่ไงล่ะโอเคพี่โกเลมมาเลยมาเลยมาเลย สู้มันสู้มันอุ้ยโอ้โหหลบไม่พ้น จัดการมันจัดการมัน โอ้โหดูครับ เสร็จไปหนึ่งหัวอีกแล้ว อีกหนึ่งหัวครับผม อีกหนึ่งหัวอีกแล้วครับ เอาเลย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 ยิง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  ยิงมัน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 อีกทีนึง โอ้โหแรงเอสก็มาครับ เรียบร้อยครับ เอาล่ะปิดฉากสุดท้ายแทงมาเลยครับผม
The cut worm forgives
ตายซะเถอะไอ้โง่
What do you say?
จบ เป็นไง เรียบร้อยครับ ถือว่าต้นไม้ปีศาจก็ตายไปอีกหนึ่งต้น ก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่ต้นกันแน่นะครับ หลักๆก็คือตอนนี้น่าจะพังไป2ต้นแล้ว แต่ก็มีตัวใหม่มาแทนนะน่าจะโหดกว่าตัวเมื่อกี้นี้นะครับ โอเค นั่นมันไม่เข้าท่าแล้วซวยแน่ๆเลย เดี๋ยวนะเจ้าจะไปไหนจะหนีงั้นเหรอ มันดูไม่เฟี้ยวเลยนะ
I'm afraid that
ฉันแค่คิดว่าไอ้ตัว
that's a little bit more than I can take on right
นั้นน่ะมันเกินมือฉันในตอนนี้ไปหน่อยนะ โอ้โหยเฮ้ยมันยิงเราหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยใจเย็นครับพี่น้องโอ้ยเรียบร้อย เท่มาตั้งนาน สุดท้ายก็ โดนไล่ยิงครับ ได้ rank S นะครับ โอ้โห ได้เงินเพิ่มด้วยนะ เป็นไงครับสำหรับภารกิจที่ 4 นะครับ ได้เล่นตัว V เนาะใน Devil May Cry ภาคนี้นะ จะได้เล่นทั้งเนโรแล้วก็ V นะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบเนโรมากกว่าเนาะไล่ฟันตุบตับตุบตับนะครับ แต่พอได้มาเล่น V ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะ มันหลากหลายดีนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ เจอกันใหม่ในภารกิจต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม